อ่าครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเจาะลึกนะครับตัว Pocket WiFi นะครับ Huawei รุ่น อี ห้า เจ็ด หก นะครับ รหัสต่อท้ายก็คือ แปดห้าหก นะครับ ตัวนี้ก็จะรองรับทุกซิมเลยนะครับในไทยนะครับ เอ เอส ดี แท็ก ทู เอ็น ที นะครับ แล้วก็ My นะครับ พวกนี้ก็รองรับหมดทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็คำถามก็คือทำไมตัวนี้ขายแล้วไม่โดนด่า เออ <laughs> เราตั้งเราตั้งข้อเขาเรียกว่าคอนเทนต์แบบนี้ดีกว่า Pocket WiFi ตัวไหนขายแล้วไม่ค่อยโดนด่า ผมก็จะนึกถึงตัวนี้เป็นตัวแรกเลย ทำไมถึงนึกถึงตัวนี้เป็นตัวแรก ตัวนี้จุดเด่นมันก็คือความบางนะครับ อันดับแรกก่อน รูปลักษณ์ภายนอกนะ แล้วก็งานพลาสติกอ่ะ คือเกรดอ่ะดีนะครับผม ดีมาก ลักษณะทางกายภาพดีมาก แล้วฮาร์ดแวร์ข้างในอ่ะคือดี คือจริงๆ Huawei อ่ะดีทุกรุ่นครับ ผมบอกจริง Huawei เนี่ยเป็น เป็นอุปกรณ์เครือข่ายที่ทำออกมาได้คุณภาพสูงทุกรุ่นนะครับ ดังนั้นผมถึงบอกลูกค้าทุกคนเลยว่า ในบรรดาอุปกรณ์เครือข่ายทั้งหมดนะครับ อันดับหนึ่งคือ Huawei นะครับ อันดับสองคือ แซด ที อี นะครับ ส่วนอันดับ สาม สี่ ห้า หก ก็ไปแย่งกันเองครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น ที พี Link D-Link อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าอ่าอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของตัว Pocket WiFi รุ่นนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง อ่า Pocket WiFi ทุกรุ่นโดยปกติเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีอัปเดตนะครับ ตัวเนี้ยจะมีอัปเดต ก็คือสามารถอัปเดตผ่านระบบออนไลน์ได้ตามปกตินะครับผม ก็เป็นเป็นซอฟต์แวร์รุ่นใหม่ละ แล้วก็การใช้งานค่อนข้างเสถียรนะครับผม หมายความว่าเวลาเราใส่ซิมเปิดเครื่องนะครับ สมมุติใส่ซิมเปิดเครื่องปุ๊บ ใช่ไหมครับ Wi-Fi on อ่า ตัวเครื่องสถานะ on ครบเรียบร้อยนะครับ Wi-Fi on เชื่อมต่อใช้งานได้เลยครับ แต่บางรุ่นเนี่ย Pocket WiFi ที่เราที่ผมเจอเนี่ยก็คือสถานะคือ on เรียบร้อยแล้วแหละ แต่เวลาเราเชื่อมต่อเนี่ยมันเชื่อมไม่ได้ เพราะว่ามันยัง on ไม่สมบูรณ์ แต่ไฟสถานะอะไรมันออกมาหมดแล้ว ระยะเวลาการเปิดเครื่องนะครับ ไปจนถึงการใช้งานเนี่ยได้จริงเนี่ย ตัวนี้ทำได้ดีแล้วก็เร็วมากนะครับผม แล้วก็เสถียรด้วยนะครับผม แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ที่ตัวนี้อ่ามันดูด้อยแต่ไม่ด้อยนะครับ คือ Pocket WiFi สมัยเนี้ยอ่ามันจะเขาเรียกว่าความจุแบตเตอรี่อะอย่างเงี้ย ปกติมันจะสูงสุดก็จะประมาณน่าจะ สามพัน มิลลิแอมป์นะครับ standard เนาะ แต่ Huawei เนี่ยเขาจะทำ Pocket WiFi ที่คุณภาพแบตเตอรี่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับผม บางคนบอกว่า เอ้ย ถ้าผมต้องเลือกระหว่างตัว no band no band หรือแบนรองๆลงไปที่มันความความจุแบตเตอรี่ สามพัน มิลลิแอมป์กับตัวตัว Huawei อ่ะ ตัวนี้แค่ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ผมเอาตัวที่มันเป็นแบตถึกๆดีกว่า ผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่า เวลาเราดู Pocket WiFi เนี่ยเราจะไปดูแค่ความจุแบตเตอรี่ไม่ได้นะครับ เราต้องดูว่า Pocket WiFi ตัวเนี้ยหรือ Pocket WiFi ตัวหนึ่งเนี่ยมันใช้พลังงาน หรือมีโหมดการประหยัดพลังงาน หรือออกแบบมาเพื่อประหยัดพลังงานมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าการที่สมมติมีเครื่องหนึ่งนะครับแบตเตอรี่ สามพัน มิลลิแอมป์อีกเครื่องหนึ่งแบตเตอรี่ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ที่เป็นหัวเว่ยนะครับ สมมติอย่างนี้นะครับ บางครั้งนะครับ เวลาใช้งานจริงอ่ะความสามารถในการยืนระยะการใช้งานอ่ะเท่ากันเลยนะครับ ระหว่าง สามพัน กับ หนึ่งพันห้าร้อย เพราะอะไร เพราะ หนึ่ง การคุมความร้อนความเสถียรของฮาร์ดแวร์หรือซอฟต์แวร์ที่ออกแบบมาน่ะมันช่วยในการบริหารจัดการตัวแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ให้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็คุ้มค่านะครับ กลับกันในการที่ฮาร์ดแวร์ทำมาลด cost กว่า แล้วก็ชิป ซี พี ยู ประมวลผลซอฟต์แวร์เฟิร์มแวร์นะครับ ผลิตออกมาบริหารจัดการพลังงานไม่ดี หรือคุมความร้อนไม่ได้นะครับ ในส่วนของฮาร์ดแวร์ มันก็ทำให้แบตเตอรี่ไหลนะครับ แบตเตอรี่ไหล เมื่อแบตเตอรี่ไหลต่อให้คุณมี สามพัน มิลลิแอมป์อะยังไงมันก็ต้องหมดไวกว่าอยู่แล้วครับนึกออกไหมครับดังนั้นตรงนี้สำคัญมากนะครับ ผมถึงบอกว่าหัวเว่ยเนี่ยถ้า หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เนี่ย ผมว่าถ้าเทียบกับ สามพัน มิลลิแอมป์อ่ะผมว่าสูสี <laughs> คือสูสีคือหมายถึงว่า การใช้งานอ่ะ เวลาใช้งานจริงอ่ะเราจะรู้เลยหัวเว่ยอ่ะเวลาเปิดพร้อมกันสมมติเปิดพร้อมกันประมาณสามชั่วโมงใช่ไหมครับสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเนี่ยหัวเว่ยอุ่นๆแต่อีกเครื่องนึงอ่ะเริ่มอุ่นไปค่อนข้างร้อนละอ่ะมันมันก็ทำให้เรารู้สึกได้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้ แล้วเวลาเราเช็คแบตเตอรี่เนี่ยเช็คแบตเตอรี่จากจากสถานะข้างในเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยแบตเตอรี่ฝั่งที่มันเป็น สามพัน มิลลิแอมป์อ่ะมันมันลดเร็วกว่า มันหวบเร็วกว่านะครับ ดังนั้นอ่าปัจจัยเรื่องความจุแบตเตอรี่เนี่ยผมว่ามันเป็นประเด็นรองนะครับ ประเด็นรองที่ที่เราไม่ควรไปโฟกัสมันมากนักโฟกัสได้ครับแบตเตอรี่ความจุสูงอ่ะย่อมดีกว่า แต่ว่าให้โฟกัสหลักที่การออกแบบในส่วนของฮาร์ดแวร์และเฟิร์มแวร์ตัวนี้จะสำคัญมากนะครับ ดังนั้นแบตเตอรี่ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ของตัว Huawei มันไม่ได้ขี้เหร่นะครับ แล้วอีกอย่างนะครับ ปัจจุบันน่ะมันมีเขาเรียกว่า Pocket WiFi อ่ามันมี Power Bank อ่ามีพลังงานสำรองครับเต็มไปหมด มันสามารถชาร์จเพิ่มได้ครับ หรือตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันสามารถซื้อเพิ่มได้นะครับ Huawei เนี่ยตัวนี้รุ่นนี้นะครับแบตเตอรี่เราเอาโมเดลไป search นะครับ โมเดลของตัวแบตเตอรี่เนี่ยไป search ก็มีมีขายทั่วไปครับ เราสามารถซื้อมาสำรองได้หนึ่งก้อนสองก้อนสามก้อนนะครับ เวลาผมแนะนำลูกค้าเนี่ยผมก็จะแนะนำให้ลูกค้าไปซื้อเพิ่มอีกหนึ่งก้อนนะครับ แล้วแล้วก็ซื้อที่ชาร์จที่มันเป็นหัวเข็มเดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูสักครู่นะครับ ที่ชาร์จที่มันเป็นหัวเข็มแบบนี้นะครับผม แล้วก็เอาตัวแบตเตอรี่ใส่ไปนะครับ มันก็จะมีบอกขั้วบวกขั้วลบ เดี๋ยวมันจัดการมันเองนะครับเนี่ย มันก็จะมีบอกขั้วบวกขั้วลบนะครับ ข้อดีของที่ชาร์จตัวนี้คืออะไร เวลาถ้าสมมติ เดี๋ยวอันนี้ สักครู่นะครับ เดี๋ยวเอาแบตเตอรี่ อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูว่ามันเวลามันมีแบตเตอรี่มันจะเป็นยังไงนะครับผม อย่างตัวนี้นะครับ อ่า เป็นตัว สามพัน มิลลิแอมป์นะครับ นี่ครับ เวลาเราชาร์จเต็มเนี่ย มันก็จะขึ้นเลยตรงนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ปลั๊กชาร์จ ผมก็จะแนะนำลูกค้าว่า เวลาลูกค้าซื้อก็ ซื้อใหม่เพิ่มอีกหนึ่งชุดนะครับ ถ้ากรณีต้องการแบตเยอะนะครับ ซื้อใหม่เพิ่มอีกหนึ่งชุดก็คืออีกชุดนึงก็อยู่ในตัวนี้ Pocket อยู่แล้วนะครับ เรียบร้อย เวลาเสียบชาร์จก็เสียบชาร์จกับ Pocket นะครับ ส่วนอีกตัวนี้เป็นแบตสำรองนะก็มีตัวนี้นะครับ เป็นแท่นชาร์จแบบนี้นะครับ ร้อยกว่าบาทนะครับ แล้วก็ ตัวแบตเตอรี่ก็เป็นแบตเตอรี่สำรอง สามารถเสียบปลั๊ก ชาร์จได้ตามปกติเลยนะครับ ก็เวลาชาร์จมันก็จะขึ้นสถานะครับ ขึ้นแบบไล่ขึ้นตื้อๆแบบนี้นะครับ แล้วตัวนี้กระตุ้นแบตเตอรี่ได้ค่อนข้างดีมากนะครับ แบตเตอรี่ที่ว่าคุณภาพน้อยนะครับ เจ็ดสิบ แบบประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วชาร์จไม่เข้า ชาร์จไม่เต็ม Pocket ชาร์จไม่เต็มอะไรเงี้ย อ่ะ เอาตัวนี้มากระตุ้นชาร์จส่วนใหญ่ก็จะขึ้นหมดนะครับ ก็คือช่วยกระตุ้นแบตเตอรี่ได้ดีมากนะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายครับ เวลาเราพกพาก็พกพาเป็นเซตแค่นี้ครับ ถ้าต้องการแบตเตอรี่สำรองนะ ประมาณนี้นะครับ แบบนี้ก็จะโอเคครับ เห็นไหมครับ เวลาถอดออกก็จะดับนะครับ นี่ อันนี้ก็คือคุณภาพแบตเตอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นเวลาเราขายแบตเตอรี่เนี่ย สมมติเวลาที่ร้านขายแบตเตอรี่ออกไปเนี่ย แบตเตอรี่ก็จะต้องถูกชาร์จด้วยตัวแท่นนี้นะครับ ทุกตัว แล้วก็มีการทดสอบเรื่องเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ ว่าเต็มร้อยทุกทุกตัวไหมนะครับ นี่ครับ มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกนะครับ นี่เห็นไหมครับ อ่ะ เรามาต่อกันเรื่องตัว Pocket นะครับ ดังนั้นตัว Pocket ตัวนี้มันก็จะเป็นตัวที่ อ่า คือขายมาเป็น เป็นตัวที่ผมสบาย เอาง่ายๆ คือพอเวลาสินค้ามีคุณภาพอ่ะ มันเป็นตัวที่เราขายแล้วเราสบายใจอะว่าลูกค้าจะได้รับของแล้ว แล้วลูกค้าแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือโอเค เข้าใจไหมครับ มันไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเฮ้ย คือบางท่านก็จะถามว่าไม่เอาโนเนมมาขายบ้างล่ะแบบราคาถูกๆอะไรเงี้ย อ่ะ อย่างตัวเนี้ยผมอย่างที่ผมบอกว่าที่ร้านขายจะเป็นมือสองนะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อยห้าสิบ แล้วแต่ แล้วแต่ ชุดนะครับ ถ้าเป็นชุดที่เป็นตัวเครื่องกับตัวเครื่องอย่างเดียวกับตัวสายชาร์จที่แถมนะครับ อย่างเดียวไม่มีกล่องนะครับ ไม่ได้ครบกล่องนะครับ ก็อยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ถ้าครบกล่องเหมือนมือหนึ่ง นะครับ ก็คือใกล้เคียงมือหนึ่ง ก็ตัวนั้นก็จะเป็น เก้าร้อยห้าสิบ ครับ ต่างกันร้อยหนึ่งนะครับ ในนั้นก็จะมีเพิ่มก็เป็นคู่มือนะครับ แล้วก็สายชาร์จที่มาติดกับมากับตัวเครื่องนะครับ ก็เหมือนมือหนึ่งทุกประการแหละ แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันเป็นสินค้าใช้แล้วนะครับ คุณภาพ ประมาณนี้เลยครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ทุกตัวนะครับผม คือเวลาที่มันเราขายเนี่ย บางทีสินค้ามือสองของที่ร้านที่มันเป็นแบรนด์อ่ะ มันแพงกว่าตัวมือหนึ่งที่มันเป็น no name คือเหตุผลว่าถามว่าทำไมเราต้องขายของมือสองแพงกว่ามือหนึ่ง ประเด็นแรก ประเด็นที่สองก็คือทำไมเราไม่เอาตัวที่มันเป็น no name มาขาย เพราะว่าที่ร้านผมผมจะตั้งเป้าอะไรผมอยากขายของที่มันมีคุณภาพ เอาไปแก้ปัญหาให้กับลูกค้า ไม่ใช่ไม่ใช่ขายไปแล้วแบบ ลูกค้ามีปัญหาอยู่แล้ว ไปเพิ่มปัญหาให้เขาอีกอย่างเงี้ยมันมันเรารู้สึกว่าขายแล้วแบบนั้นมันมันมันไม่สบายใจนะครับ แล้วก็มันก็จะเป็น feedback กลับมาไม่ดีนะครับ ดังนั้นตัวเนี้ยเป็นสินค้าตัวหนึ่งที่เวลาใครหา Pocket WiFi ผมแนะนำเลย แนะนำเพราะว่าอะไรหนึ่งดูเขาเรียกว่าทางลักษณะทางกายภาพอ่ะมันบางมากนะครับ ใส่กระเป๋าเสื้อ ใส่กระเป๋ากางเกงเนี่ยแทบไม่รู้เลยว่ามีอะไรอยู่ในในในกระเป๋านะครับ แล้วก็พกพาง่ายนะครับ แล้วก็คุณภาพการใช้งานเนี่ย อันนี้รองรับสูงสุดได้ สิบหก เครื่อง สิบหก เครื่อง สิบหก การเชื่อมต่อนะครับ ปกติ Pocket WiFi ทั่วไปก็ประมาณ สิบ เครื่องนะครับ แต่ตัวเนี้ย สิบหก เครื่อง ดังนั้นมันจะบ่งบอกอะไรครับ การที่คุณเชื่อมต่อได้สูงสุดเนี่ย สูงกว่ารุ่นอื่นๆเนี่ยคุณภาพของ ซี พี ยู ที่เป็น chipset เนี่ย มันก็จะต้องดีกว่านะครับ ทำงานได้ดีกว่า สูงกว่านะครับ ฮาร์ดแวร์ต้องออกแบบมาได้ดีกว่านะครับ เพราะไม่งั้นถ้าเวลาใช้งานจริงมีปัญหาแน่นอนครับ ถ้าเชื่อมต่อเยอะขนาดนั้นนะครับเราเตอร์เนี่ยเวลาเราเชื่อมต่อเนี่ยประมาณ สามสิบสอง เครื่องนะครับ ที่เขาจะตั้งไว้นะครับ แต่ตัว Pocket เนี่ยก็ประมาณ สามสิบหก นะประมาณ สิบหก เครื่องนะครับ ดังนั้นรุ่นเนี้ยถือว่าเป็นรุ่นที่ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้จากลิงก์ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ใครที่สงสัยหรืออยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้ผ่านแชทนะครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Pocket WiFi รุ่นนี้ครับ Huawei รุ่น อี ห้า เจ็ด หก นะครับต่อท้าย แปดห้าหก นะครับผมรองรับทุกซิมนะครับผมในไทยนะครับผมครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สั่งสนใจก็สั่งซื้อได้จากลิงก์ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับ